ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ เนาะพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องบ่าวภูไทไปนี่ เฮากำลังย่างพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ขี่รถดอกพี่น้อง มันแพง เฮาย่างเอาพี่น้อง พ่อเฒ่าแล้วพาย่างพี่น้อง ย่างไปโฮงหมอมโหสถ
เดิน
บ้านนอกเข้าเมืองพี่น้อง
ตอนนี้เอาธงให้เบิ่งแหน่
นี่พี่น้อง
บ้านนอกจังได๋
บ้านนอกเข้าเมืองจักอิหยังอีหยัง
ใส่ธงอยู่
ระวังเครื่องของเงินคำปะไว้ดีๆ
โดย
โอ้
เพิ่นว่าเงินคำน่ะเขาลักได้พี่น้อง แม่น FC ก็บอกอยู่
เมืองเนาะ
FC ก็บอกว่าเว้นดีๆ เด้อเงิน แล้วเขาลักเอาได้ เงินแฮงบ่หลายเนาะพี่น้อง
เป็นแต่ย่างมาหัวยองมื้อเช้านี่ลงรถเขาเจ้ายังว่าบ้านนอกเขาขายทองแล้วก็เจ้า ลงรถเด้ อันมึงหักแล้ว เขาเจ้าว่ามาขายทองบ่ เขาเจ้าว่า มาขายทอง
บ้านนอกเลย โอ้ยังยองจ้ะ
<laughs>
โอ้ มีไฟแดงหลายนะแถวนี้เนาะ ในเมืองมีแต่ไฟแดงเนี่ยพี่น้อง
เมืองหลวงของประเทศลาว ครั้งแรกที่ได้มาย่าง
มาใช้ชีวิตย่าง อยู่แต่บ้านนอกเข้าเมืองแล้วก็ตื่นเต้น มาโซก โซก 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 เรียกมาดู กล้องดู ป้าลุง ป้าลุง ตาทิพย์ดู สบายดีดู สะดุด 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 รอก่อน
บางคนมันก็ฮ้อง มันก็เมื่อแต่น้อยค่ะ บ้านน้องเหลือเด้
เพื่อไม่เอามีใคร
บ่มีค่ะ
เอาหัวโป๊กนั่นแหละ คนเก่ง
เนื้อแนวบ่มีก็มี
ตอนนี้เฮากำลังถ้าผลตรวจเลือดพี่น้องเอ้ย สักยาน้อง
เด็กน้อย 600
เจาะเลือดน้องโชคเพิ่นบ่ให้พี่น้อง สามเทื่อก็ยังบ่ให้ อันนี้ก็จะเป็นหลานสาวของสาวการ์ตูน พ่อเฒ่าของบ่าวผู้ไทยเนาะ
600 คนนับ
เพิ่นมาเป็นผู้เดินเรื่องให้เฮาเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยหยุดงานมื้อนี้ เพิ่นดื้อ
แนมเลือด บ่มีเลือดแบบเส้นน้อย
อ๋อ สามเทื่อยังบ่ได้อยู่ สองเทื่อบ่ได้
เทื่อที่สามบ่ได้ เอาบ่ได้ให้ได้แนมมันซื่อๆ นี่ เอา
นี่คือเก่งได้สุก
เก่งโพดแล้วแม่ยังเนาะ แต่แม่ยังหนาอยู่
ไปนอนใกล้มื้อนี้ไปนอนใกล้บ่าวก่อน
มื้อนั้นจะว่ากันใหม่เนาะ
มื้ออันนั้น เขาหมอจะออกมา
แม่น นอนอยู่พุ่นก็ได้ เพราะว่าเฮาบ่ได้เที่ยวมา
มานอนโรงหมอบัดนี้
แม่นแล้ว แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย ไปนอนใกล้ ไปนอน ไปเซาใกล้ลาวซะก่อน บัดมื้อตอนแลงวันอาทิตย์เฮาก็จั่งมาโฮงหมอเนาะ
หมอแล้วก็นอนห้องพิเศษ
นอนอยู่พี้
มีโอกาสนอนพิเศษ
ถ้าผลตรวจพี่น้องเอ้ย เหิงเติบพี่น้อง ประมาณชั่วโมง เหิงเติบ มาแล้วพี่น้อง หลังจากที่เฮาไปตรวจเลือดน้องนำโชค
บ่แม่นไปตรวจเลือด ไปเดินเรื่องทุกอย่าง
ไปเดินเลือดทุกอย่างแล้วก็
ไปตรวจเลือดลูก
เฮาก็ไปเดินเลือดทุกอย่างแล้วก็ตรวจเลือดเพิ่นแน่
ไปเดินเรื่องทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
หมอเพิ่นฉีด บ่แม่น หมอเพิ่นเจาะสามเทื่อยังบ่ให้ลูกชาย
นั่งเบิ่งมาม่า
เพราะหมอก็จนว่ายอม ตอนนี้ก็อยู่ห้องพักพี่น้อง
เฮามาเช่าห้องอยู่พี่น้อง
ห้องพักก็จะมีพัด
ผลตรวจเลือดเฮาก็ได้มาแล้ว แต่เฮาอ่านบ่เป็น
อ่านบ่เป็น ผลตรวจเลือดจะเป็นจั่งใด
จะเป็นอะไร มื้อวันอาทิตย์เฮาสิไปใหม่
มื้อวันอาทิตย์ บาดนี้หมอเพิ่นบอกให้ไปตรวจโควิดพ่อกับแม่
ตรวจโควิดเบิดสาม
สามคนเนาะ
คันแม่นผ่านก็ได้ผ่าวันจันทร์พี่น้อง
คันบ่ผ่านก็เมือซื่อๆ
คันบ่ผ่านก็ คันติดโควิดเขาก็สิให้เมือบ่
แม่น
จักไผโทรมาอีกแหละ
จักไผโทรมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ดื้อ บ่มีหม่องเมี้ยนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่แม่ก็ยอมบ่ต้อง
หลังจากที่จากเฮาเว้าฮอดไสแล้วพี่น้อง เฮาสิ บาดนี้ก็สิตรวจพ่อแม่กับลูกสามคนพี่น้อง
จักฮอดไสเลย
ตรวจโควิด
ว่าลูกสิเอาพัดลม
ก็ดื้อลูกชายกับพี่น้อง
ดื้ออันนี้
ตรวจเฮาก็สิเสียเงินนะพี่น้อง ตรวจโควิดก็คนละ 20,000 กีบ บ่แม่น แม่นบ่วะ
80
80,000 กีบ สามคนก็ 240,000
240,000 200,000 ปลาย
240,000 พี่น้อง สร้างห้องนี้ก็เช่าก็
มาเช่าแค่สองคืนพี่น้อง
คืนละ 60,000
คืนละ 60
100 กว่าบาทเนาะ 100 กว่าบาท
ว่าเงินกีบนะ ว่าเงินบาทที่กันเนาะ FC
แม่น เงินบาทก็ 100 กว่าบาทพี่น้อง
60
สองมื้อก็
60 ก็ 100 กว่าบาทเนาะ คัน 70 ก็ 200 เนาะ
แม่น 100 กว่าบาทคืนหนึ่งพี่น้อง นี่ก็ธรรมดาอยู่พี่น้อง สิมีพัดลม มีโทรทัศน์ให้เบิ่ง พัดลมก็มี มีแอร์นะพี่น้อง
มีที่นอนให้
ที่นอนข้างในพี่น้อง
น้องนำโชคเห็นแล้ว
น้องนำโชคขึ้นไปเมื่อกี้นี่มุ่นเลยปุ้ย โพดโพ 60,000 เป็นเงิน เป็นรายวันก็มื้อละ 100 กว่าบาท 100 กว่าบาท
100 กว่าบาท เฮาอยู่แค่สองคืน
180 พุ้นเนาะ เออ ยัง 10,000 แต่นะ 170 มื้อละ 170 พี่น้อง
170
แม่น มื้อละ 170 มื้อละ
เฮาอยู่แค่สองคืนพี่น้อง
อยู่สองคืน
เดี๋ยวคืนวันอาทิตย์เฮาก็สิไปปรึกษานำแพทย์ เฮาก็สิไปกวดโควิด แล้วเฮาก็สิอยู่โรงหมอ
อยู่โรงหมอเพิ่นว่า
คันว่าเฮาผ่านเนาะคันเฮาบ่ผ่านก็บ่ได้เฮ็ด
แม่น คันเฮาบ่ผ่าน เฮาสิว่าเฮาบ่ผ่าน เฮาก็สิได้อยู่หม่องนี้ปัวโควิดเฮาอีก
โควิด คันว่าเฮาติดโควิดก็
แม่น แต่เฮา
คันเฮาบ่ติดโควิดก็สิได้เฮ็ด
แม่น
เพราะว่าเฮาไปเดินเรื่องมาแล้ว ท่านหมอเพิ่นบอกเฮาแนวนั้นมื้อเช้า
เพราะเฮามีญาติอยู่พี้แด่ แล้วมันก็ง่ายเด้
พาไป
มีพ่อเฒ่าของละบ่าวของสาวการ์ตูน มันเพิ่นรู้จักกับแพทย์หมอแล้วก็ง่ายเด้
สิเว้าว่ายาก สิเว้าว่าง่ายเด้อ มื้อเช้านี่ย่างเข้าไปกลับมาสาวการ์ตูนเกือบเป็นลม
บ่รู้จัก
เมื่อยหิวนอนมื้อคืนนี่ก็พอแฮงเลย
มาลูกชายยังบ่นอน
ไปกลับมา
ลูกชายยังเล่น
มันตื่นเต้น ได้ขึ้นรถแต่ตื่นเต้น ให้ว่ามาเห็นของนะมื้อนี้นี่พี่น้อง
ปล่อยเด้อ ปล่อยเด้อ
มาเห็นของแล้วแม่นี่ เมื่อกี้ยันก็แม่แม่ตกเตียง
เออ ขึ้นมาพี้ มาพี้ มาพี้ ลูกชายพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่เคยนอนนุ่มปานนี้เนาะ
ดีใจนะพี่น้อง
ดีใจแฮงเนาะ
ดีใจ
โธ่ โอ้ สักยานะพี่น้องสิ
อัน
บ่แม่น เดี๋ยวพี่น้องสิบอกว่า เจาะเลือดน้องนำโชคสามเทื่อ บ่ไห้
บ่มีเลือด
บ่มี
เจาะสามเทื่อ
บ่ไห้
บ่แม่นว่าบ่มีเลือดเนาะ มันเจาะบ่ถืกแล้ว
แม่น
เจาะแล้วเพิ่นก็ถอดออกแล้วก็เจาะใหม่ แล้วก็เอาอันเจาะออก
ถอด
แพทย์เพิ่นก็แนมเบิ่งหน้าอยู่
คือบ่ไห้ติ
คือบ่ไห้ ว่ายอม
เพิ่น เพิ่นอาจจะยอมเก่งกันเนาะ
เด็กน้อยบางคนสิไห้แล้ว
แม่น
แบบมีแพทย์ผู้หญิงกับผู้ชายยืนเฮียงกันเด้
บ่
แล้วเพิ่นก็เด้แขนนี่แหละเพิ่นเข้าไป ก็เดี๋ยวว่าเพิ่นสิไห้ บ่ไห้
สมว่าดื้ออยู่พี่น้องเอ้ย สมว่าดื้ออยู่ บ่อยากเล่น บ่อยาก
แพทย์บ่ได้ย้านไผอีหลี แพทย์ก็เพิ่นได้ว่าเข้าไปแล้วก็เด้แขนเข้าไปในนี่ดู
เด้เขาซักให้โลด
แขนมันบ่ เพิ่นเอาผ้ายางกั้นนั่นเด้
อ๋อ
เอาผ้ายางกั้นไว้ มันก็จงหูหน่อยหนึ่ง สังเกตเห็นแต่ว่าเพิ่นเอาแขนเข้าไปหั้นไปหาจับนะ
แม่น
แพทย์น่ะ อุ๊ย บ่ย้าน พอดีแพทย์ว่ะ
เก่งเนาะ
เก่งดี
เก่งอีหลีลูกชายข่อยนี่
สาธุ ขอให้ผ่านนะแม่ อย่าเฮ็ดให้มันแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ขอให้ผ่าน พระคุ้มครองเนาะ
ขอให้คุณพระคุ้มครอง
ให้ผ่านไวๆ เฮาสิได้เมือไว
เฮาก็มาเช่าห้องอยู่ล่ะ
เฮาบ่อยากอยู่เฮิงพี่น้อง อึดอัด บ่แม่นบ้านเฮา
สิอยู่แต่ในห้อง เฮาบ่ไปไส เพราะแพทย์บอกว่าบ่ให้เฮาไปพัวพันกับไผ
เพราะมัน
ติดโควิด
ช่วงนี้มันระบาดแฮงพี่น้อง มื้อละ 900 มื้อละพัน
เลือดเป็นผลบวกเพิ่นก็เฮาก็คือจบ บ่มีสิทธิ์เลย
แม่น แต่ว่าคันอยู่บ้านเฮาสิบ่เป็นหยัง แต่ย้านมาติดอยู่ทาง อยู่บ้านเมืองเพิ่นนี่เนาะ
แม่น
แม่น อย่าติดอยู่เมืองเพิ่น
เฮาขี่รถมาก็นอนในเตียงเฮาอยู่ แต่ก็สมสู่คือว่าหั้นแหล้ว
แม่น ถ้าต้องแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ล้างตลอดพี่น้อง มีแอลกอฮอล์
ซื้อแอลกอฮอล์มากระปุกหนึ่ง
จะอยู่ไส
แม่เฮาก็ใส่เลย เปลี่ยนเลย
แม่นเฮาก็ นี่พี่น้อง แม่นเฮาน่ะใส่แล้วก็ถิ่ม ใส่แล้วก็ถิ่ม เปลี่ยนคู่มื้อพี่น้อง แอลกอฮอล์ก็ซื้อมาปุกหนึ่ง จะอยู่ไสล่ะ เวลาเฮาไปจับหยังก็เฮาก็
อยู่ในห้องเฮา
เวลาเฮาจับหยังเฮาก็ฉีดใส่ตลอดเนาะ เซฟเจ้าของ
สังเกตน้องนำโชคพี่น้อง ถ้าประตูน้ำเมื่อยยืนนอนกลางคืนอยากนอนก็บ่ได้นอน
มันสิหมุนของเพิ่นสิบ่มีซื้อไปไหน
สิเสียเงิน
เสียเงินหนักอีกเด้ อันละ 500-600 บาท โชค
เจ้าเอาเข้าไปเชื่องไว้ในตู้อันนี้
เอาไฟ
เอาพัดลมเนี่ย
บ่เนอะ น้ำส้ม
บ่แล้ว เขาสิเอาลูกเข้าไป เอาพัดลมเข้าไปเชื่องไว้
มาห้องก็ยังดื้ออยู่พี่น้องเอ้ย
ดื้อขนาด อยากพักผ่อนก็บ่ได้พักผ่อนเด้
อยากอยู่เตียงนะ อยู่บ่ได้พี่น้อง ย้านตกเตียง แล่นหั้นแล่นนี่
พากันนอนพื้นบ่แล้ว
มื้อแลงก็นอนพื้นพี่น้องเอ้ย
เอาผ้าห่มลงปูพื้นโลด นอน
ลูกชายนอนบ่ได้ก็อยู่เทิง
เพิ่นเอาหมอนนะก็เอามาเลย เอาผ้าห่มเพิ่นลงมาปูพื้นนะก็นอน
แม่น
หากระตุ้มโฮมเฮาเอง คันอยู่เทิงย้านลูกชายตกเตียงพี่น้อง
แม่น
แล้วแหละ
มื้อแลงเฮาสินอนพื้นเลยพี่น้อง
ดื้อ มาแต่มายังบ่หลับอยู่ หากหลับแล้วแต่เช้าขี่รถน่ะ
ก็อย่านอน
ขี่รถ
นอนเตียงบ่ได้ดอกพี่น้อง ย้านลูกชายตก เวลามันฮู้เมื่อเพิ่นมันกลิ้งลงไป เพิ่นคอหัก
หลับแต่อยู่ในรถ เพราะว่ามื้อเช้านี่เฮามาฮอดคิวรถก็ขี่รถไปอันมโหสถ
แม่น
เที่ยวหนึ่งเลย บัดหลังจากที่เฮาออกจากโรงหมอแล้ว ขี่มาห้องเช่า
แม่น
ขี่รถสองต่อแล้วมื้อนี้เนาะ เพิ่นก็หลับอยู่ในรถ ม่วนสุด
จากเฮาอยู่
ขี่สามล้อม่วนว่าซั่น
จากมันโฮงหมอมโหสถมานี่ก็จักโล 9 โลเนาะ
เก้า
9 โล
เก้า เราเอานี่แหละ
เมืองอิหยัง เมืองน้อยบ่
เมืองน้อย
เมืองน้อย ฮ่อม 4
เมืองน้อย ใส่
ฮ่อม 4
ฮ่อม 14
ฮ่อม 14 เมืองน้อยฮ่อม 14 ห้อง
บ้านพักแอนตี้บ่
อยู่บ้านพักแอนดี้พี่น้องเอ้ย
แอนตี้
แอนดี้นี่แหละ แม่นๆ พ่อเฒ่าเรามา
พ่อเฒ่าเพิ่นมาหาให้
พ่อเฒ่าบ่าวไทยมาให้ แล้วบ่าวสาวการ์ตูนคือเก่า
อยากตีเด้อพี่น้องเอ้ย ใครอยากตีช่อยนะ สาวการ์ตูนนี่เด้อ จับคน จับคน จับคน
พี่น้องเอ้ย เอาสิเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย ดื้อแฮง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี